สวัสดีค่ะ คุณนัทจาก S-popping Dance นะคะ วันนี้คุณนัทก็จะมาสอนท่า basic สไตล์สาวๆค่ะโดยการเน้นใช้ อกสะโพกเอวไหล่อะไรประมาณนี้นะคะ โอเค เรามาเริ่มกันเลย ท่าแรกนะคะที่จะสอนเราก็จะสอนแยกยกขาก่อนท่าง่ายมาก แค่เพียงยกขา โดยใช้สะโพกดึงลง และยกขาขึ้นประมาณนี้ค่ะ เปลี่ยนข้างนะคะ 2 และย้ำ 3 ย้ำ 4 เป็นท่ายกขา 1 เปลี่ยนข้างค่ะ 2 ย้ำ 3 ย้ำ 4 ย้ำนี่ก็คือเป็นการย้ำข้างเดิมนะคะ โอเค เราลองมาใส่ท่า ซ้ายขวากันนะคะ 5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8 ในการที่เราจะ เน้นในเรื่องของลายนะคะ เราก็จะใช้ไหล่ในการช่วยนิดนึง เป็นการเวลาเราจะยกขาเนี่ย เราก็ใช้ไหล่ปาดไปนิดนึง แอนอกนิดนึงเล็กน้อย เพื่อที่จะให้ มีความเซ็กซี่แบบสมดุลนะคะ โอเคค่ะ ลองดูกันใหม่นะคะลองบิดไหล่ไปนิดนึง และยกไหล่ขาขึ้น 1 บิดไหล่ขวา ยกเท้าขวา บิดไหล่ซ้าย ยกเท้าซ้าย ค่ะ เราลองมาดูกันเร็วๆนะคะ 5 6 7 8 ไป 1 2 3 4 5 6 7 8 ประมาณนี้ค่ะ ต่อไปท่าที่2นะคะเราเริ่มต้นจากส่วนคอก่อน ส่วนคอนะคะ เวลาจะเลื้อยไปทางฝั่งไหน ให้ส่วนคอตรงกันข้ามกับฝั่งนั้นนะคะ เช่นเราจะเลื้อยไปทางฝั่ง ขวา โอเค เรามาลองเลื้อยกัน เริ่มจากหัวก่อนนะคะ หัว เอียงไปด้านขวาค่ะ และแอนอกขึ้นมา แอนอกแล้วก็แอนเอวค่ะ ในช่วงของการแอนเอวนะคะ เราก็จะหุบอกลงค่ะ เพื่อที่จะเน้นเอว แล้วก็เน้นที่ก้น ลงไปประมาณนี้ค่ะ ลองดูเร็วๆนะคะ หัว ไหล่ เอว ก้น หัว อก เอว ก้น อ้าว หัว อก เอว ก้น แล้วลองทำเพื่อให้มีความ smooth กว่านี้นะคะ เราลองมาทำเร็วๆกันค่ะ 5 6 7 8 หัว อก เอว ก้น หัว อก เอว ก้น หัว อก เอว ก้น เราลองมาเปลี่ยนข้างกันนะคะ เปลี่ยนข้างเป็นข้างซ้ายบ้างค่ะ เราก็เริ่มจาก หัว เอียงไปทางซ้ายก่อน และยืดอกไปทางขวาค่ะ ยืดอกออกมา แล้วก็ยืดเอว พอยืดเอวแล้วก็หุบอกลงนะคะ แล้วค่อยใช้สะโพกดันไปข้างหลังค่ะ เป็นลายนี้ เราลองมาทำกันเร็วๆนะคะ 5 6 7 8 หัว อก เอว ก้น หัว อก เอว ก้น หัว อก เอว ก้น ประมาณนี้ค่ะ ค่ะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูการเลื้อยแบบต่อเนื่องกันนะคะ เราจะเริ่ม ต่อท่าที่สอนมาเมื่อสักครู่นี้นะคะ เริ่มจากท่าแรกค่ะ ท่าแรกเลยนะคะ ท่า Basic ท่าแรกเลยที่นัทสอนเมื่อกี้ เป็นท่ายกขานะคะ 5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8 ประมาณนี้นะคะ ท่าที่2ท่าต่อไปที่นัทสอนเมื่อกี้เป็นท่าเลื้อยค่ะ เป็น 1 2 3 4 5 6 7 8 และท่าต่อไปนะคะที่นัทจะสอนนะคะ เป็นท่าไขว้ขาสลับและดึงสะโพกขึ้นค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 เราลองมาต่อท่าต่อเนื่องกันนะคะ ท่าแรกที่คุณนัทสอนเมื่อกี้ เป็นท่ายกขา เราลองมาต่อท่ากันดู 1 2 3 ทิ้ง 4 5 6 7 ทิ้ง 8 ท่า2นะคะที่ครูนัทสอนนะคะ เป็นท่าเลื้อยเราลองมาต่อท่านะคะ เป็น 1 2 3 4 5 6 7 8 และท่า3นะคะ ก็เป็นท่าคอสไขว้สลับและเด้งสะโพก เป็น 1 ในการไขว้นะคะ เราก็ใช้ขาซ้ายไขว้มาข้างหน้าค่ะ แยกออกและดึงสะโพกขึ้นไปด้านขวา ถ้าเราจะเด้งขวานะคะ เราก็ไขว้ขวาค่ะ แยกออกและเด้งซ้ายประมาณนี้ค่ะ แล้วเราลองมาต่อท่าดูนะคะ รวม3ท่าไว้ในจังหวะเดียวนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ
Get jazzy on. That flight that you get on, international. First class seat on my lap, girl. Riding comfortable. 'Cause I know what that girl in me. New York to Haiti. I got lipstick stamps on my passport. You make it hard to leave. Been
Run them like run them, run them.